ครับ สวัสดีครับอ่าครับผมอ่าขอแนะนำตัวฮะหน่อยฮะ ชื่อ
ครับผมชื่อคุณละวินครับ
ครับ
ก็อยู่ตะพงตำบลตะพงครับ
อ่า
มีสวนอยู่กระเฉดนะครับยายจันทร์นะครับ
อืม กี่กี่กี่ไร่ครับเนี่ยที่เนี่ย
นี่มันสี่ไร่ฝ่าครับ
สี่ไร่กว่าเนาะ
ครับ
กี่กี่ต้นเอ่ย
มีมันประมาณแปดสิบห้าต้นครับ
แปดสิบห้าต้น
ครับ
ตอนตอนนี้เก็บเกี่ยวได้ยังยัง
ยังครับ
อายุ
อายุประมาณสามปีเจ็ดเดือนครับ
สามปีเจ็ดเดือน
ครับผม
ปีปีหน้าก็พอจะเริ่มได้แล้วเนาะ
ปีหน้าก็หวังหวังแล้วครับ
หวังแล้วเนาะ <laughs>
ครับ
อ่าใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยรู้รู้จัก รู้จักจากจากไหนเอ่ย
อ๋อพอดีแม่เขาชอบดู YouTube ไงครับ
อ๋อ
ดูไปดูมาก็ตอนแรกยังไม่เชื่อหรอก
อ่า
แม่เขาซื้อมาใช้นะครับ
อ่า
ซื้อมาใช้มาฉีดให้ก่อนด้วยพอดีเราทำงานบริษัทไงครับ
อ่า อ๋อ
ไม่ค่อยมีเวลา
อ่า
ฉีดให้ประมาณสักสองสามเดือน
อ่า
เราเห็นผล
เป็นไงบ้าง
ก็พอใจมาก
พอใจเนาะ
ครับแล้วก็ครั้งทีหลังก็ฉีดเองนะครับ
<laughs> ฉีดเองเลย สั่งมาเองเลยตอนนี้
สั่งมาเอง
เออ <laughs> เมื่อก่อนแม่สั่งเนาะ
ครับตอนนี้แม่เขายังสั่งอยู่ผมก็เอาจากแม่อีกทีสั่งมาเป็นลังครับ
เออ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เออ
ครับ
<laughs> ก็รู้ เมื่อ เปรียบเทียบดูจากก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไง
เมื่อก่อนใช้อะใบมันจะไม่เขียวไม่หนาอย่างนี้ครับ
นะ
ตอนนี้ใช้ใบมันเขียวหนา
อ่าเขียวหนาขึ้นรู้สึกมันมันมี
ครับ
แบบสะท้อนแสงขึ้นเนาะ
ครับ
อ่ามัน
ราสนิมอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีครับใช้
อ่าอ๋อครับ นี่มันจะช่วย จะช่วยให้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็มันจะสังเคราะห์แสงได้ดีเพราะดูดูจากใบแล้วก็มันจะเขียวแล้วก็มันจะท้อนแสงได้ดีคือนั่นแหละคือการสังเคราะห์แสงได้ดี
ครับ
อ่าต้นก็จะสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
ตอนตอนฉีดฉีดเราฉีดแบบไหน
ก็เราฉีดเอ่อฉีดเอ่อใบพุ่มทรงพุ่มแล้วก็ฉีดลำต้นนะครับ
อ่า
แล้วก็ขยันขยันนะก็ฉีดลงดินด้วยครับ
อ่าก็ก็เราเราก็ฉีดพร้อมกันเลย
ครับใช่ครับ
เนาะฉีดใบฉีดลำต้นแล้วก็ฉีดลงดินหน่อยคือคือปรับสภาพดินเพราะว่าตัว
ครับ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพดิน
ครับ
อ่าจากเป็นกรดเป็นด่างมันจะมาจะจะทำให้ดินแหละเราสมบูรณ์ขึ้นนะเออนั่นแหละ
ครับ
อืมก็ อันนี้มี
อันนี้มะไฟครับมันมันออกเองครับ
หม้อไฟ อ๋อบอกออกเอง
อืมออกธรรมชาติ
เออ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้วเจอปัญหา
<laughs> อากาศร้อนเป็นไงบ้างลมทั้งลมร้อนอากาศเป็นไงบ้างตอนนี้
มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสักเดือนได้มั้งครับ
อ่า
อากาศมันร้อนแล้วคราวนี้มันมีลม
อืม
โดนลายแดงลงครับ
อ๋อ
โดนไปครึ่งสวนได้ครับ
อ๋อแล้วเรารักษายังไง
ก็มันฉีดยานะครับหาย
อ่าเอา อาร์ ดี เนี่ยเนาะฉีดเนาะ
ครับผสมอาดีนะครับ
ผสม อาร์ ดี อ่าได้ไม่เป็นไรเขาพอตัว อาร์ ดี ก็จะช่วยให้ให้ตัวอื่นเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
เออนั่นแหละ อืม
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนผสม
ส่วนผสมมีมีกล้วยมีอะไรนี่นี่ของของเป็นญาติญาติกันหรือเปล่า
อ่าของญาติหมดเลยครับ
อ๋อเป็นญาติญาติกันเนาะอ๋อ
ครับ
ก็หลายอย่างเนาะ
ครับ
เออ ตอนนี้ส่วนส่วนใหญ่ดูดูมองมองดูต้นดูอะไรแล้วโอเค โอเคแล้วเขาสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
เออใบเงา นั่นดี แต่เราเรามาดูเองทุกทุกทุก
เออเรามาทุกอาทิตย์ครับ
ทุกอาทิตย์
ใช่
อาทิตย์ละครั้งเนาะฉีดหรือไง
เออเราฉีด <coughs> เอ่อเจ็ดวันครั้งมั่งบางทีสิบวันครั้งมั่งครับ
อ่า
แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่รอบใบด้วย
อ๋อ
ครับ
อืม ได้ไม่มีปัญหา
ขยันหน่อยก็ฉีดถี่ขึ้น
เออ
ใช่ครับ ตอนชุดหลังนี่จะแต่งใบก็เลยเว้นเว้นไม่หน่อยครับ
<laughs> แต่ อืม
แล้วก็ตอนนี้เพิ่งมาฉีดเมื่อเช้าก็ จะทำใบใหม่ทำใบรอบใหม่ครับ
อืม
แล้วพอเวลาให้
เผื่อเออ
เพื่อเตรียมเตรียมตัวเนาะ
น้ำล่ะ
เตรียมตัว
เตรียมเตรียมตัวลุ้นว่าปีหน้าเนี่ยเอาเอาลูกละ
ลุ <laughs> เอาเข้าปุ๋ยขยาหน่อยครับ
ให้น้ำแล้วพี่ให้ยังไง
<laughs>
เอ่อการให้น้ำตอนนี้ให้สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีอืม
เมื่อก่อนให้สามสิบตอนนี้สี่สิบ
ครับ ครับเพราะอากาศมันร้อน็เนาะอืม
ก ตอนแรกจะวันเว้นวัน
อืม
เวลาไม่มี
อ๋อ
เออตอนนี้เป็นสองวัน
<laughs> ต้อง
สองวันเว้นครับ
อืม
สองวันลดครั้ง
ปลูกยากไหมคะ ทุเรียนปลูกยากไหม
ถามว่าปลูกยากไหมปลูกยากครับ แต่ถ้าว่าเข้าใจมาแล้วก็มันก็ไปได้เรื่อยๆครับ
<laughs> เออเนาะก็ไม่ยากเนาะเออแ
ครับ
ส่วนมาก
ต่ถ้าใช้ตัวนี้มันก็จะจะง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ใช้ใช้ RD สองห้าหนึ่งมันจะง่ายขึ้น
แล้วแล้วของสวนคุณแม่ก็คือสวนอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
สวนทุเรียน
อืม
ทุเรียนเหมือนกันครับ
คุณแม่นี่คือที่สวนคุณแม่นี่ทุเรียนนี้ต้นนี้กี่ปีแล้ว
อืม
ของแม่มันเจ็ดแปดปีเจ็ดปี
อ๋อเก็บลูกมีลูกแล้วเนาะ
เอ่อคุณของแม่เขา เมื่อก่อนมันโดนเอ่อน้ำคือที่มันต่ำไงครับแล้วเพิ่งเอาดินมาเข้าได้ปีสองปีแล้วนี้มันเริ่มแล้วพ่อมาเอาลูกปีนี้ปีแรกครับเจ็ดปี
อืม อ๋อ อืม อืม
อืม
ปีปีนี้มีลูกไหมของแม่มี
ก็มีบ้างเหมือนกันครับ
มีมันก็อ๋อครับก็ บำรุงไปก่อนเนาะบำรุงให้